น้องจะไม่ใจดีกับพี่ธีรพงษ์แล้วนะ ต่อไปต้องเล่นบทโหดกับพี่ธีรพงษ์แล้วนะ <laughs> ต้องโดนบังคับนะพี่ธีรพงษ์ถ้าไม่ทำนี่คือ ไม่ทำนี่คืองอนคือโกรธกันเลยนะ <laughs> โอเคไหมคะ <laughs> ต้องเล่นบทบังคับแล้วพี่ธีรพงษ์ถึงจะกระเตื้องนะคะ ถึงจะลุกขึ้นมาทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักทีนะ รักนิสัยเขาว่าอย่างนั้นนะคะพี่จ๋านะคะ อ๋อเหรอจ๊ะแหม อย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะว่าแอบไปดูหนุ่มรูปหล่อปัดผมมาข้างนึงทางนี้ทรงผมยาวๆเหมือนยุคไอ้น้ำนะคะ ยุคไอ้น้ำใช่ไหมทรงผมเขา <laughs> ไปหลงเสน่ห์พี่เปแหมพอพี่เปเปิดหน้าปั๊บนี่พากัน แห่เข้าไปเลยนะบ้านพี่เปไปรุมดู ไอ้น้ำ <laughs> ว่ารูปหล่อ พี่ครึ่งบาทขอบคุณนะคะสู้ๆนะคะหลับพรุ่งนี้ครับนะคะหนักหัวโอเคค่ะนะคะเปิด3จอไว้อย่างนั้นนะคะโอเค อ๋อถึงว่าทำไมดวงตาขึ้นพึบพับพึบพับน้องเล้งเปิดให้3จอนี่เอง น้องแก้มสวยจ้าคนรักของพี่ไว้อย่างนั้นนะแม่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  <laughs> พอน้องแก้มสวยมามีจ๊ะมีจ๋านะพี่อนุสรณ์นะคะสวัสดีค่ะยูยี่นะคะครัวไทยในต่างแดนสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะครัวไทยในต่างแดน <laughs> รอนานไหมคะมัวแต่นั่ง <laughs> มัวแต่นั่งฝอยกันนะ อะไรก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ในบ้านหมวยวันนี้ <laughs> มีแต่เรื่องฮาๆเดี๋ยวนะขอจดชื่อไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า โอเคสวัสดีครับน้องแก้มสวยนะคะทักทายจากพี่เปนะคะสวัสดีครับอนุสรณ์นะคะทักทายจากครัวไทยนะคะสวัสดีค่ะคนรูปหล่อนะคะทักทายจากครัวไทยนะคะฟ้าฟ้าสวัสดีครับฟ้าฟ้านี่คือใครอ่ะพี่แทน ฟ้าฟ้าคือใครคะ สวัสดีครับครัวไทยในต่างแดนนะคะทักทายจากพี่อนุสรณ์นะคะสวัสดีค่ะวายร้ายป้ายแดงนะทักทายจากครัวไทยนะคะน่าจะหลับไปแล้วไม่ต้องสะกิดนะคะทุกคนไม่ต้องสะกิดวายร้ายป้ายแดงนะปล่อยให้หลับไป เลยนะคะ <laughs> พูดแปลกๆนะปล่อยให้หลับไปเลย <laughs> พี่ครัวไทยสวัสดีครับนะทักทายจากน้องออฟนะคะคุณแทนว่าอย่างนั้นนะคะพี่จ๋าก็ขำชอบใจมา สวัสดีครับพี่ครัวไทยนะคะทักทายจาก พี่คนรูปหล่อนะคะว่าแต่ครัวไทยนี้ชื่ออะไรอ่ะทุกคนมีใครรู้ไหมว่าเจ้าบ้านชื่ออะไรเจ้าบ้านครัวไทยชื่ออะไรคะ สวัสดีครับพี่ครัวไทยนะทักทายจากหนังตื่นมาทำไม <laughs> น้องเล้งตื่นมาทำไมครับ สะกิดไม่ได้เลยนะน้องเล้งไม่ต้องตื่นมาหลับไปเลยหลับไหลไปเลย โจทย์ไว้พี่ก็พอ love ที่36ค่ะนะคะขอบคุณนะคะ love 36นะคะจากครัวไทยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องแก้มสวยว่ายังไงเอ่ยน้องแก้มสวยบอกว่า ต้องถามน้องชายน้องสาวพี่เปคนนี้ก่อนนะว่าอย่างนั้น ฟากฟ้าได้ยินแล้วนะครับ ฟากฟ้าคือใครฟากฟ้า <laughs> ฟากฟ้าคือใครเอาทุกคนพี่แทนเอาดีๆฟากฟ้าคือใครสวัสดีค่ะทุกบ้านนะทักทายจากครัวไทยนะสวัสดีค่ะน้องแทนนะทักทายจากครัวไทยพี่แทนมาอย่างนั้นนะคะสวัสดีค่ะพี่จานะคะทักทายจากครัวไทยพี่ธีรพงศ์สวัสดีค่ะนะทักทายจากครัวไทย อะไรกันเนี่ยมีรู้กันอยู่สองคนพี่จ๋ารู้กันอยู่สองสามคนเนี่ยนะพี่จ๋าพี่แทนพี่เป ขำชอบอกชอบใจอะไรกันเนี่ยชอบอกชอบใจอะไรกันอยู่สองสามคนเนี่ย จอดฟังนะครับอาหมวยโอเคค่ะพี่ธีรพงศ์ขอบคุณมากๆเลยนะคะจอดฟังได้เลยนะคะพี่ชาย สวัสดีค่ะพี่ขึ้นบาทนะคะทักทายจากครัวไทยนะคะ เหมือนมดกินน้ำตาลก็เลยหวานหวานเจี๊ยบไปอย่างนั้น <laughs> จากพี่อนุสรณ์ ครัวไทยสวัสดีครับนะทักทายจากพี่จ๋านะคะขอบคุณนะคะสติกเกอร์นะคะจากครัวไทยนะคะพี่เปขนลุกสู้หมดแล้วมั้งว่าอย่างนั้น <laughs> เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ตอนเที่ยงพี่เปไม่ได้ขึ้นไลฟ์เปิดหน้านะทุกคนน่าจะพอเดากันออกนะว่าพี่เปเขินหนักมากนะถึงกับไม่กล้า <laughs> ขึ้นไลฟ์เปิดหน้านะทุกคน ใช่ไหมพี่เปใช่ไหม <laughs> พรุ่งนี้ถ้าอยู่หลังกล้องนี้แสดงว่าพี่เขาเขินหนักมากนะ <laughs> รักนะคะพี่อนุสรณ์นะคะน้องแก้มสวยนะคะที่รักเป็นนางฟ้าของอ้ายนะว่าอย่างนั้นน้องแก้มสวยสวัสดีครับนะทักทายจากพี่จ๋านะคะสวัสดีค่ะคุณฐานเสือนะคะทักทายจากครัวไทยนะคะสวัสดีค่ะพี่เป้นะคะทักทายจากน้องแก้มสวยนะคะสวัสดีครับ คุณแก้มสวยนะคะทักทายจากครัวไทยนะคะได้ยินนะว่าอย่างนั้นเอ้าใครหลับใครหลับ